เอาเอาเอา
ไอ้
เอา
นั่งลงแล้วเอาค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาเออโอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ยขี่กว่าจะขี่ได้เนาะสุพรรษานี่เนาะ เออเดี๋ยวคุณพ่อตามไปดูว่า เด็กๆเขาทำอะไรกันนะครับตอนนี้โอ้โห ว้าเล่นอะไรกันนี่
ก็วันนี้จะมาขี่พรรษาครับ
โอ้โหเซอร์ไพรส์ สุพรรษาจะยอมให้ขี่ไหม
ต้องรอดูครับผม
โอ้ฟูจิจะขี่สุพรรษาด้วย สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม
สวัสดีครับ
เออโอ้น่ารักจังเลย สุพรรษาให้พี่จิขี่เหรอสุพรรษาเอาไหนลองดูสิ
เอา ลงลงลง ลง ลง ลงลง
เดี๋ยวเรามาดูฟูจิจะขี่สุพรรษาเขาจะยอมให้ขี่หรือเปล่าครับ
ลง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 
เอานรงค์ให้พี่จิขึ้นหน่อยเร็วเออ เออโอ้เก่งจังเลย เก่ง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  ห่วงพี่ฟิล์มรักพี่จิเอาเก่งเก่งนอนลงนอนลง
เอาเอา
เออนอนลงเร็วนอนลง
ลงดิ
นอนลงมาเออให้พี่จิขึ้นก่อน
เอาเออ
เออนั่งลงนั่งลง
ลง
เออนั่งลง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 เออโอ้โห โอ้เก่ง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 ว้ายพี่จิขึ้นไปแล้ว อ่าจับดีๆจับดีๆโอ้น่ารักน่ารัก เอ้า อ่านิ่งเอานิ่ง เออเอาขี่
เอา
เอาเอา เออไปเดินไปเดินไปโอ้ เคเคเค
เอา
อย่าอย่าอย่าสะบัดพี่จิสิเดี๋ยวพี่จิจะตกเออ
อืม
เอา
พอ
เอา เอานิ่ง
เอา ยี่
อ่าเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
มาเริ่มสาม
โอ้ ไปแล้วครับไปแล้ว
เอา
อ่าสุพรรษา
มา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 
พรรษาฮะ สุพรรษาแกล้งพี่จินะครับ เออ เฮ้ย
โอ้ย
เออคอย แม่แม่
แม่
สุพรรษาไม่เอาหนูจะทำอย่างนั้นลูกจะทำอย่างนั้นเป็นเด็กดีลูกเป็นเด็กดี เอา
มัดตัวง่าย
เออเอา
โอ้ย เออ
เออ
เอา
เออนิ่งแล้วเออตบตบหัวน้องหน่อย
เออ
เออเอา เออ
ปีนปีน ปีน
เออมานี่
ไปขี่ถึงลาดยางก็พอแล้ว เออ สนุกสนุกใหญ่เลย <laughs> พรรษาลูกเออ นี่ขนาดเป็นพี่จินะครับถ้าน้องฟิล์มก็คง คงจะแกล้งไม่ให้ขี่แน่นอนเลย พี่จิยังพอขี่ได้นะครับแต่ก็แกล้งพี่จิตอนแรกๆนะครับผม
แม่
อ่าสุพรรษาลูกไม่เอาไม่เอา เออ
เอ็น
พี่ฟิล์มไปแล้วนุ่น
ไปไหนอยู่มามา
เอ็น
พี่ฟิล์มไปแล้วแต่ยิงจีละ
มา มามามา
เอ็น
เออฮะ
มานี่เร็ว
เออเนาะ
เออ
เออ
จำ เย้
เฮ้
เออละ
แม่
ฮะฮะฮะ เอาไปถึงแทงน้ำก็พอแล้ว จิ
เอ็น
ถึงแทงน้ำก็พอเออ
เออ เอ็น
น่ารักจังเลยครับโอ้โห ฮะ อ่า ไปไปถึงแทงน้ำเด้อ
เย้
อ่าจอดจอดพอแล้วเออเอา เอานั่งลงนั่งลง นั่งลงสุพรรษานั่งลงให้พี่จีลงก่อนทั้งนั้นเร็ว
ลง
นั่งลงนั่งลง
ลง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 
อ่าเหมาะเหมาะเหมาะเร็วนั่งลง
ลงลงเย้ลง
นั่งลงนั่งลงสา
ลง
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ลง
นั่งลงนั่งลงเออนั่งลงเออนั่งลงดีๆเออนั่งลงคอย
นั่งลง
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 นั่งลงเอานั่งลงนั่งลง
นั่งลง
ลง ลงลง
เดี๋ยวน้องก็นั่งเดี๋ยวใจเย็น
ลงลง ลงซะ
ๆเออนั่งลงเร็ว
เออ
นั่งลงให้พี่จีลงก่อนเร็วนั่งลง
ลงลง
นั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลง
แม่แม่ แม่
<laughs>
เอาเอาเอา
ไอ้ นั่งลงแล้วเอาค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาเออโอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ยขี่กว่าจะขี่ได้เนาะสุพรรณษานี่เนาะ เขาแกล้งเขาไม่อยากให้นั่งเขาเขา เขาไม่ให้ใครนั่งเขาไงเราลองดูเฉย ใช่ไหม
ครับ ถ้าไม่เชือกจับนี่ก็
ไม่เป็นไรหรอก
ด้านี่
ถ้าขี่จริงๆเนี่ยต้องมาให้พี่ฟิล์มมาด้วยเนาะ
นี่ก็ผมฟิล์มครับ
ห่วงพี่ฟิล์มทั้งห่วงทั้ง ไม่อยากให้ขี่ น่ารักครับแต่ก็น่ารักครับผม
น้ำบอก
เออเอาอะไรเอาอะไร ปล่อยน้องปล่อยน้อง น้องจะเอาอะไร
กินน้ำ
เฮ้ยมีน้ำด้วยเออเออตกใจไปตักน้ำมาแล้วก็ เออตักตักไปไปตักน้ำมาใส่ลาดเด้อ ลาดตัวเองเด้อ <laughs> นะฮะ ไปตักน้ำมาราดตัวเองเด้อ
เออแพนด้า
ไป ไปตักอีกไปตักอีก ตักน้ำเออไป ตักตักตักเออเออ เออ ตักเออตัก โอ้ฉลาดครับ เออเห็นไหม เออมีการตักน้ำอีก
น้ำลึกมากเลยนะ
ตัก ตักเออเออ
มองหน้า
เออพี่จิพี่จิ เล่นน้ำกับหนูไหมพี่จิ เออพี่จิพี่จิเล่นน้ำกับหนูไหม
อาต้า
โอ้หิวน้ำหิวน้ำเอ้า กินเลยลูกกินเลย
อยากเล่นหรือเปล่า
อยากเล่นน้ำ ทั้งสงสัยทั้งอยากเล่นว่ามันคืออะไร พี่ฟิล์ม หนูอยากขึ้นไปจังเลยพี่ฟิล์ม เอาพี่ฟิล์มลองขึ้นไปสิลูก
โอ้พ่อไม่กลัว
ฮะจีบอยู่ข้างบนแล้วเอ้า
ไม่มีอะไรให้กลัวหรอก
ฮะ
กลัวไม่กล้าขึ้น
เอาขึ้นไปบันไดที่สองก็ได้เอา
จะกลัวความสูงใช่ไหม
สาพี่ฟิล์มจะขึ้นไปแล้วสาพี่ฟิล์มจะขึ้นไปแล้ว
อะไรอะไรอะไร
สาพี่ฟิล์มจะขึ้นไปแล้ว สาพี่ฟิล์มจะขึ้นไปแล้ว
อะไร
พี่ฟิล์มจะขึ้นไปแล้วสา เออเออ สาพี่ฟิล์มจะขึ้นไปแล้ว
อันนี้เป็นตัวกระโดดไหม
เดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปดูหน่อย เป็นยังไง โอ้เป็นอย่างนี้เองครับผม นี่ครับ ทางน้ำ สุพรรณษาฉลาดมากเลยครับ มีการตักน้ำไปเล่นด้วย เออตักตักตัก ตักท่อฝั่งนี้ลูกตักท่อฝั่งนี้
โอ้จับสีนี่
เออ ตักท่อฝั่งนี้นี่เออเออเออสุพรรณษาเออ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  ถอยยาวเลยเออ เออหูตั้งหางชี้เออ เป็นอะไรเออเออ เออ เออ ไอ้พี่ฟิล์ม น้ำเย็นสบายจังเลย น้ำเย็นสบายจังเลย ไปไหมไปไหม เออเออเอออยากเล่นน้ำตรงนี้ครับสุพรรษา
พ่อน้ำที่เราใช้อ่ะ
เออเออเออ
นะพ่อ
อะ
น้ำนี่ใช่ไหมที่เราใช้อ่ะ
ใช่แหละ กันกรองไง สนุกจังเลยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มหนูสนุก
น้ำเต็มเลย
เออ พี่จิกับคุณพ่อขึ้นไปทำไมพี่ฟิล์ม หนูอยากขึ้นไปหาพี่จิกับคุณพ่อน่ะ อ่ามาแล้วมาแล้ว เออมาแล้วเฮ้ยดึงขาพ่อนะ อ่า หลบรถก่อนหลบรถก่อน หลบรถหลบรถ ว้ายรถมาแล้วโอ้ย
เออสีนินสีนิน
รถมาแล้วรถมาแล้วระวังรถหน่อย เอ้ยระวังรถระวังรถ อ่าระวังรถระวังรถระวังรถ อ่าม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 า มาเร็ว มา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 
ดีต้นวิ่งมามันมันไม่ตก
อ่า สุพรรษาลาเริงลาเริง โอเคครับผม เราก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับอ้าวน้องฟิล์ม
ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีละท้ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ว้าวสุดยอดไปเลย
มีเสียงด้วย